งัวหำแม่หำแบหำแพะหำแกะ
ใครหำคนจะมาเบีย
เขาก็ได้ยอดวิวดีนะว่าคนอยากเบิ่งจังสัน ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เมื่อนี้ได้เมนูตามคำขอของ FC แล้วพี่น้องอันผู้ใหญ่บ้านต้มแห้งให้หนูกินแน่ว่าซั่นวะ ต้มแห้งเด้อพี่น้องกินต้มแห้งให้หนูเบิ่งแน่ว่าซั่น FC ก็ได้ข่อยกะตามคำขอคือเก่าพี่น้องต้มเครื่องในวัวนะครับแห้งแบบแห้งแล้วก็มีน้ำจิ้มแบบขมๆเผ็ดๆมาส่วนพี่ๆน้องๆกินนะครับเด้อเอาน้องที่อัน ขอมาพี่จัดให้แล้วเด้อจ้าผู้ใหญ่บ้านจัดให้แล้วเด้อ <laughs> มาเด้อครับมาแซ่บๆกับผู้ใหญ่บ้าน น้องหมูอ้วนกินก็ไม่ค่อยเป็นเด้อพี่น้องอ่านคลิปเนี่ยแต่ว่าน้องก็อยากจะมากินด้วย อยากผู้ใหญ่บ้านเงา ว่ามันขมนะ ขมแปะตา แบบ
นี่เหรอ
อร่อย ผมสิครับ
อร่อยอยู่นะ เฮ้ย
นี่ใส่
ไม่เคยกินเลยนะ เคยกินแต่ต้มแซ่บ
เนาะ มีต้มแห้งแบบ จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อย แซ่บดี มีอะไรเขาเรียกว่า ปันมันใช่ไหม เคยกระดูกอ่อนปะ ตรงเนี้ย
มึงบ้านต้องกินแบบนี้เนื้อ ไม่กินไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ แขวห้าง
อร่อย แซ่บ
ก็แปลกๆนะ ก็แปลกๆนะ อร่อย ใครไม่เคยกินก็ลองกินนะแซ่บอยู่
แซ่บ
ขมผม
น้ำจิ้มขมขมไปตายพี่อ่ะ
เผ็ดด้วย เหมือนแบบพี่กรุบกรุบกรอบ
ไม่หรอกมันไม่เยอะ เขาซื้อไปหมดก่อนแล้ว ไปเลือกมากกับมาต้มพี่น้องต้มน้ำออก แล้วก็ไปมาหั่นแล้วก็มาต้มน้ำเอง ต้มเอง ปอดกระแสบ วันนี้มาแพ็กเกจคู่นะเสื้อสีแดง
ผู้ใหญ่บ้านงง ผู้ใหญ่บ้านงง
ว่า
ทำไมหมูอ้วนอยากกินนะ
ทำไมอยากกิน
ยังไม่ได้เงินเดือนจ้า
ขันหึง จ่ายหายอยู่ได้เดือนละ30 บาท
รักษาทุกโรคดิ
ต้มแห้งแซ่บพี่น้อง
อยากลองกินก็หาว่าทำไมถึงไม่ลองเลย ผู้ใหญ่บ้านก็บ่นเก่ง
แซ่บใบมะกรูด กินได้อยู่ สมุนไพร อันนั้นไม่เคยกินเขาต้องลองกินพี่น้อง แต่ กินไม่ได้จริงๆก็คือไม่กินนะ ลองแล้วอะ เพราะว่าไม่ฝืนเจ้าของ
นั่น
แล้วก็ฝืนใจน้องด้วย อันนั้นที่น้องกินไม่เป็น ผู้ใหญ่บ้านก็ ไม่อยากจะฝืน
บังคับ บังคับ
บังคับอยู่แต่ว่าไม่ได้บังคับ
บังคับ
กินไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน ไม่ให้ฝืนพี่น้องกินฝืนแล้วมันเผือดประโอบมันบ่แซ่บ
อันนี้ก็กินมาเป็นนะ แต่อยากลอง มั่นใจว่าจะกินได้ไงเลยลอง
ช่องที่เขา กินอะไรวะ กินไข่หามงัว <laughs> มันมีช่องที่กินเนาะ
บอกเด้อ
ไข่หามงัวหามแม่หามแบหามแพะหามแกะ
ใครหาคนจะมาพี่ยา
เขาก็ได้ยอดวิวดีนะว่าคนอยากเบิ่งจังสัน เราต้องกินผัดอะไร ผัดหมวยแพะนะ
ชื่อก็ไม่น่าละ ระวังคลิปนั้นจะเห็นหมูอ้วนนะ
คนอย่างสิเบิงหลาย
แปลกๆอย่างเงี้ยดิ
โอ้แซ่บ
อันนี้ไงเขาว่านี่อร่อยไม่ใช่เหรอ
อะไร
ต้มกีหมูอ่ะ
ฮะ
ต้มกีหมูอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่กล้ากินหรอก
มา เขาว่าแซ่บเลย กินเลยเนี่ย สมองหมูสมองวาน
หาอะไรกินแปลกๆนะ <coughs> ก็ยังเบิ่งหลายอ่ะ บางทีคนก็ชอบของแปลก แต่บางทีคนก็ บางคนก็ไม่ชอบนะ
ม้วนพอแล้ว ม้วนอิ่มแล้ว
กินไหมเจ๊ ผมก็นั่งตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ยังไม่อิ่มเลย นะแซ่บ <laughs> น้ำจิ้มขมแซ่บจ้ะ
ฮะ อะไร
พูดกินอะไรวะ กินอะไร
เอาข้าวน้ำก่อนนะ เผ็ด
แล้วกินของนอกเหนือเมนูเหรอ
เปิดมากัดกันแล้วก็ต้องไปทำต้อมเก้าอี้ใหม่เห็นไหม
ถ้ามันกินด้วยกันทำไม ถ้ากินด้วยกันมันกัดกันอยู่แล้ว มา
คนก็ต่างไม่ยอมกันหรอก ตอนนั้นเขาก็ฮือไม่ได้ไง ฮือปั๊บวันนี้เขาก็กัดเลยไงมึงก็ฮือกูเหรอเขาว่า
มึงหวงกูเหรอ
เออ กูบี้มึงนะอย่างเงี้ย
มาสองตัวพี่น้อง เรื่อง แต่ก่อนกินข้าวน้ำกัน บ่กัดกันแล้วนี่กินข้าวน้ำกันกัดกัน อัน เขาก็สิเบิดจังสิใกล้สิเบิดแล้ว หวงเข่ากันกัดกันพี่น้อง <laughs> พอกัดกันอันเสร็จแล้วก็มาดมกัน <laughs> ก็มารักกันเหมือนเดิม ศาสตร์หมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่กะหักมัน <laughs> สงสารมัน เรื่องไปเอาบุญ เจียวแซ่บ
บอก อิ่มแล้ว อืม
แซ่บใช่อยู่ไหนใช่อะ
ผมก็ข้างหน้าเนี่ยเต็มจานนะเขี่ยเอาให้อย่างฝั่งนู้น
หาสายมัน
ของมีข้างหน้าก็กินกินเข้าไปจ้ะ เขี่ยหาที่แจกยังคะ10 นาทีแล้ว
กัน กำลังนัว คนกำลังแซ่บ
สิเบื่อ นานโพด อุดเอาอุดเอาอุดเอานั่น บางคนไม่เคย กิน
มันแซ่บ แซ่บจับมาจาก ต้มแห้ง น้ำจิ้มขมๆ ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น ใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่น้ำปลาชูรสแล้วก็หลีขมๆแค่นี้ ถ้ามีน้ำซุปกะน้ำต้มซุปมันก็ไม่ใส่ เขาจะเอาน้ำปลาเพื่อเพียวบะไดมันเค็ม พี่น้องมื้อนี้กะ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ ที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย แซ่บแซ่บเมนูนี้พี่น้อง ต้มแห้งจัดตามคำขอเมนูของน้อง FC มื้อนี้ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่ละลายครับ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องหมูอ้วนโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแล้วก็คอมเมนต์ เข้ามานะครับว่างก็ตอบพี่น้อง ว่างก็เข้าไปตอบแน่นอน มื้อนี้ก่อนสิไปก็ขอให้เอ้า ลาแล้วนี่ว่าอ้วนฉันลาแล้วใช่ไหมก่อนสิไปเนี่ย
ใช่
เอามื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
อย่างนี้แหละเท่าแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ลงหน้าลงหลังพี่น้อง